LTF เนี่ยคุณไม่ขายมันยังอยู่ต่อ แต่เข้าใจว่าทำไมถึงจะทิ้งมันเอาไว้เนี่ยผมว่าโอเค แต่ถ้าบอกอ๋อ
ยังมีความหวังกับประเทศ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Save Tax with KBank ครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณประสานอิงคนันท์ครับมาเป็นแขกรับเชิญพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องภาษีสวัสดีครับพี่ประสาน
สวัสดีครับคุณวีครับ
จริงวันนี้เราคงคุยกันแบบสบายๆแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าอยากให้พี่ประสานเป็นตัวแทนของคนในวัย
ได้ครับ
50 บวกๆเนาะแล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการประหยัดภาษีอยากรู้ว่าเป็นยังไงครับ
ครับ ชวนมาถูกคนมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> รุ่นนี้ก็คือถ้าเริ่มต้นเสียภาษีแล้วต้องหาทางลดหย่อนภาษีเนี่ยเราก็จะรู้จักประมาณ LTF รู้จัก
LTF
RMF บ้างแต่เราก็เข้าใจว่าอ๋อ RMF เดี๋ยวรอให้มีอายุเยอะๆก่อนค่อยซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเข้าใจมาต่อเรื่อง
อายุเยอะ
LTF อันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่เวลาเราพูดถึงกองทุนลดหย่อนภาษีเราก็จะรู้อย่างนั้นพอถึงปีที่เราจะต้องจัดการเรื่องภาษีจะมีน้องที่เป็นฝ่ายบัญชีที่บริษัทเขาจะบอกว่าพี่ประสานปีนี้ต้องเสียภาษีนะปีนี้น่าจะต้องไปหาวิธีการลดหย่อนภาษีเขาก็จะบอกมาเลยให้พี่ไปซื้อ LTF เท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็ตามรายได้
แล้วเขาบอกไหมให้ไปซื้อตัวไหนยังไงครับ
ไม่บอกเขาบอกแต่ว่า LTF
ให้ไปซื้อเท่าไหร่พอ
ใช่เขาบอกแต่ LTF ด้วยนะเขาไม่ได้บอกว่า RMF สมมติเขาบอกว่าปีนี้พี่ต้องไปซื้อ 60,000 นะแล้วก็จำไว้ว่า 60,000 แต่เราก็ยังไม่ไปซื้อเลยนะเรายังไม่รู้ว่ามันต้องซื้อเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่รู้ว่าต้องซื้อปีนั้นเราก็มัวแต่ทำงานแล้วเขาจะบอกพี่ใกล้ๆปลายปีแล้วนะพี่ต้องไปซื้อแล้วนะเราก็ไปนู่นกว่าจะไปทีก็29 3
วีคสุดท้าย
31ใช่ไปถึงก็เป็นวันที่แบงค์แน่นต้องรีบไปซื้อก่อนที่แบงค์จะปิดอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เอาจริงๆผมเคยไปยืนที่สาขาเพื่อไปทำความเข้าใจลูกค้าไปที่สาขาเลยนะครับแล้วไปวีคสุดท้ายแน่นจริงครับคือตอนเที่ยงเนี่ยของวันสุดท้ายหรือวีคสุดท้ายเนี่ยโอ้โหต่อคิวกันยาวครับพักเที่ยงที่ใครกล่าวว่ามาซื้อ
ครับ แน่นจริง ใช่
LTF RMF ภายในชั่วโมงนึงจบไม่มีทาง
ไม่มีทางไม่มีทางก็อย่างเงี้ยฮะจะไปวันท้ายๆแต่พอไปถึงนี่สิเราก็รู้แต่ว่าไปถึงปุ๊บเอา LTF เท่านี้บาท <laughs> ก็เนี่ยเหมือนเราซื้อของอะเนาะแต่เราไม่มีความรู้นะว่าใน LTF เนี่ยเขาเอาไปลงทุนไหนก็อาจจะรู้บ้างว่าลงทุนในหุ้นลงทุนในอะไรเงี้ย
เอาจริงผมเจอลูกค้าเยอะมากนะครับคือทุกวันนี้ไม่มี LTF แล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับ
ในยุคก่อนเวลาเราเจอลูกค้าผมจะเจอเยอะมากว่ารู้แต่ว่าลงทุน LTF บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลงทุนในหุ้นแปลว่ามันมีความเสี่ยงไงครับผมว่าหลายคนไม่เข้าใจพอลงทุนด้วยความไม่เข้าใจแบบนี้ผมว่านี่อันตรายอันตรายมากหลายคนจะรู้ดีเลยยิ่งปีนี้เป็นปีที่หลายๆคนเริ่มจะถึงจังหวะต้องขาย
ใช่
LTF ที่เหลืออยู่แล้วแล้วก็ตลาดหุ้นไทยตกพอดี
ครับ ใช่ตรงกับเศรษฐกิจไม่ดีด้วย
พี่ประสานขายไปยังครับ
ยังครับยังกัดฟันกอดมันไว้อยู่
โอเค
<laughs> ยังไม่กล้าที่จะปล่อยออกไปรู้สึกว่ายังทำใจไม่ค่อยได้
ผมว่ามุมหนึ่งที่น่าจะเป็น keyword สำคัญมากๆเลยคือเอาจริงลงทุนต้องเข้าใจเนอะจริงเข้าใจแม้กระทั่งตอนซื้อเนี่ยเราคุยกันหนักๆก่อนซื้อคุณเข้าใจมันแค่ไหนแต่ที่น่าสนใจกว่าคือพี่ประสานอยู่กับ
ครับ ใช่
LTF มายังไงอยู่ด้วยความเข้าใจเบอร์ไหนดีกว่า
น้อยต้องบอกว่าน้อยสมมติเต็ม10เราคิดว่าไม่ถึง5การจะต้องไปซื้อทุกปีจนเป็นหน้าที่เพื่อมาลดหย่อนภาษีเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นต่อเนื่องนะพอหลังๆเริ่มมาทำความเข้าใจก็เริ่มอายุเริ่มมากเขาก็จะเริ่มบอกว่าอ้าวอายุประมาณนี้ LTF ไม่เหมาะแล้วนะเพราะว่า LTF มันอยู่7ปีควรจะขยับมา RMF แล้วนะเพราะเนี่ยใกล้จะ 15 แล้วเนี่ยเราก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเราไม่ซื้อ LTF แล้วก็เริ่มเปลี่ยนมาเป็น RMF คราวนี้
ซึ่งผมว่าพอขยับมาเป็น Choice RMF มันชีวิตมันจะง่ายขึ้นกว่าตอนเป็น LTF เนาะหนึ่งคือมันมี choice ให้เลือกมากกว่าแค่ตลาดหุ้นไทยถูกไหมครับ
ใช่เลยครับใช่ใช่เหมือนเรายังรู้สึกว่าเรายังไปเฝ้ามองมันอะเปิดแอปมาเข้าไปเฝ้ามองดูเรายังเห็นอ้อมันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นอยู่ยังเขียวอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่ได้มี
ต้องรอไปเอาไป up book
ไป up book ได้ถูกต้องเสร็จปุ๊บแล้วยังมาเป็นแถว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 ดูไม่รู้เรื่องเลยนะ
ซึ่งผมว่ามันมี learning เนาะไอ้เรื่องการประหยัดภาษีของบ้านเราตั้งแต่
ครับ
LTF มา SSF RMF วันนี้มีไทย ESG
ใช่ใช่
ซึ่งข้อหนึ่งที่มันจะช่วยนักลงทุนปัจจุบันคือการเข้าถึงข้อมูลในวันนี้เทียบกับในอดีตเหมือนที่เราคุยกันต้องไป up book กับปัจจุบันเปิดแอปนี่เห็นหมดเห็น performance ขึ้นลงข่าวสารข้อมูลเยอะมุมปัจจุบันถ้าจะต้องลงทุนประหยัดภาษีในมุมที่ประสานจริงๆเนี่ยด้วยความสะดวกขนาดนี้เนี่ยครับมันควรใช้มันยังไงครับ
ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่บอกนะคือการเข้าถึงข้อมูลมันค่อนข้างยากใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก่อนเราซื้อเราทำการบ้านไปก่อนได้ผมคิดว่าอย่างนี้มากกว่าผมว่าสมัยก่อนเนี่ยพอพูดถึงเรื่องการเงินพูดถึงเรื่องภาษีเนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากทั้งที่จริงๆอ่ะมันไม่ยากเกินกว่าจะทำความเข้าใจนะ
มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ใช่พอมาวันหนึ่งเราต้องทำความเข้าใจมันอะเราก็ค้นพบว่าเราทำความเข้าใจได้เราไม่ต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดแต่เราสามารถทำความเข้าใจใน concept ได้เราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันไม่ใช่ซื้อเสร็จแล้วก็กองดองมันไว้ตรงนั้นจริงๆเราซื้อเสร็จเราควรเข้าไปเฝ้าดูมันด้วยนะว่าแต่ละปีผลตอบแทนมันเป็นอย่างไร
คือมอนิเตอร์มันโอเคไม่โอเคเราก็ switching ได้ถูกไหมครับ
มอนิเตอร์มันด้วย ใช่ ใช่ถ้าสมมติเราคิดว่าอ้าวไอ้นี่ผลตอบแทนอาจจะไม่ค่อยตามที่เราตั้งใจไว้เราก็ไปเปลี่ยนกองได้จริงๆพอเราทำความเข้าใจเชิง concept ของมันได้แล้วเนี่ยว่าซื้อแล้วเปลี่ยนได้อะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราเข้าใจไม่ได้มากขึ้นแต่อีกอันหนึ่งที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวที่ทำให้มองเห็นชัดๆเลยนะคือสมัยก่อนมันซื้อแค่ได้ผลประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีแต่มันไม่ได้มี mindset ในการวางแผนหรือว่าการลงทุนในระยะยาวทั้งๆที่ในความเป็นจริงถ้าเราเข้าใจตอนนั้นเนี่ยการซื้อแต่ละอันเราจะตั้งใจซื้อมากเลย
จริงเราคุยตัวเลือกในการประหยัดภาษีมาเยอะเหมือนกันนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแทบไม่ได้แตะมันเลยกลุ่มประกันพี่ประสานมีบ้างไหมครับประกันชีวิตประกันบำนาญประกันสุขภาพอันนี้คือซื้อเป็นปกติแล้วเอามาลดหย่อนภาษีเป็นของแถมหรือว่าซื้อเพราะต้องการประหยัดภาษีครับ
มี ครับ ทั้งสองอย่างครับภาษีด้วยกับซื้อดูแลตัวเองในอนาคตด้วยนะพวกนี้ยังจำเป็นอยู่คิดว่าก็จำเป็นมากๆพอมีความรู้เรื่องประกันคุยกับตัวแทนประกันได้ว่าปีนี้เราควรสับอะไรบางอย่างหรือเปล่ามันมีเงื่อนไขในแต่ละที่อยู่ใช่ไหมครับแต่ตัวประกันบำนาญเนี่ยที่ไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าพอไปทำการบ้านดูจริงๆแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าจริงๆไม่ใช่มันไม่ดีนะคิดว่ามันดีสำหรับบางรูปแบบชีวิตเหมือนกัน
แต่อาจจะไม่เหมาะกับเรา
ใช่เช่นที่เขาต้องการความแน่นอนพอส่งเสริมวินัยใช่ไหมส่งเสริมวินัยก็อ่อนส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆพอถึงปีหนึ่งชัวร์แน่ว่าเราได้
ได้เงินบำนาญ
ทยอยได้ผลตอบแทนกลับมาแต่พอเราไปดูจริงๆเรารู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วผลตอบแทนมันไม่ได้มากมายอะไรเรายังเสี่ยงได้กว่านี้อีกนิดนึง
โอเคจริงๆถ้ามองแบบพี่ประสานก็ไม่ผิดนะครับจริงๆผมว่าอันนึงที่ควรจะทำความเข้าใจเวลาเราคุยเรื่องประกันบำนาญก็คือเราอยากได้อะไร
โอเค ครับ ใช่
ถ้าพี่ประสานบอกว่าพี่มองเรื่อง return เป็นหลักประกันบำนาญถ้ามองเป็น return มาเปรียบเทียบกับการลงทุน
ครับ อาจจะไม่ตอบโจทย์
สู้ไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นมุมผมมาเป็นกลุ่มคนที่คาดว่าตัวเองอายุยืนเพราะฉะนั้นสำหรับประกันบำนาญสำหรับผมนะตอบโจทย์มากช่วยเรื่องความชัวร์แล้วก็แปลว่าถ้ายิ่งผมอายุยืนผมก็จะ
ใช่ ครับ ชัวร์ ครับ
collect บำนาญของผมไปสมมตินับจากวันที่อายุ60ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยยิ่งไม่ตายเร็วเท่าไหร่ผมก็จะยิ่งคุ้มเท่านั้นถูกไหมอันนั้นข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งคือเรื่องประหยัดภาษีแหละอันนั้นชัดเจนนะผมเลยอยากมองว่าอะไรที่เราจะซื้อก็ถามตัวเองก่อนว่ามันเหมาะเลยเราต้องการ
อืม ครับ ว่ามันเหมาะกับรูปแบบชีวิตเราหรือเปล่า
และตัวประกันชีวิตนะครับ
จริงๆเราจะค่อยให้น้ำหนักกับพวกประกันสุขภาพเนี่ยมากกว่าหนึ่งคือเป็นคนไม่มีลูกเราก็คิดว่าถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยนะบางทีการส่งต่อเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยต้องห่วงเท่าไหร่แต่เราคิดว่าส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือว่าอย่างน้อยถ้าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆมันจะมีตัวที่มาช่วยเรื่อง
เราไม่เป็นภาระ
เราไม่เป็นภาระคนอื่นและที่สำคัญคือไม่ได้มาดูดเงินเก็บของเราหมดไปกับค่าดูแลสุขภาพเราก็จะให้น้ำหนักตรงนั้นมากเป็นพิเศษครับ
ผมว่าเวลาเราคุยเรื่องประหยัดภาษีหนึ่งเรื่องที่ผมมักจะบอกทุกคนก่อนนะ
อืม
ถ้ามีรายได้สูงยังไงเต็มแม็กซ์ให้ได้ไว้ก่อนอันนี้คือเรื่องหลักเนาะส่วนจะเลือกอะไรอ่ะไปเลือกให้มันตรงกับจริตเราตรงกับความต้องการเราครอบครัวเราอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ ครับ เรื่อง LTF อะครับคนแบบพี่เนี่ยที่แบบบางทีแต่ทำงานเก็บเงินแต่บางทีหากไม่ได้มีความรู้เรื่องการซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีแบบจริงๆจากประสบการณ์ของคุณวีนี่มีเยอะไหม
เยอะมากครับและก็ไม่ได้ลดลงนะครับปัญหาเวลาเราคุยเรื่องภาษีพี่ประสานมันไม่ได้อยู่ที่ว่าผมซื้ออะไรซื้อไปแล้วต่างหากคำถามคือมีปัญหาจากการซื้อผลิตภัณฑ์ประหยัดภาษีเช่นอะไรบ้างพี่ประสานเคยเจอปัญหาอะไรจากการลงทุนประหยัดภาษี
อืม จริงๆกับปัญหาไม่ค่อยได้เจอในระหว่างทางจริงๆมันอาจจะมีก็ได้แต่เราไม่เคยไปเฝ้าดูมันแต่ปัญหาต่างๆมันเริ่มผุดขึ้นมาจนรู้สึกได้ว่าอุตส่าห์ลงทุนมาตั้งหลายปีเงินหายไปไหนหมดเงี้ยก็ตอนที่มันเริ่มครบกำหนดนี่แหละพูดง่ายๆนะคนเรามันต้องได้บทเรียนเจ็บๆก่อนนะมันถึงจะเริ่มต้นไปหาความรู้ครับ
เรา นี่แหละครับคือประสบการณ์ที่เราก็เจอครับแล้วก็เป็นแบบนี้มาโดยตลอดแปลว่าปัญหาตอนซื้อก็อาจจะคล้ายๆกับที่เมื่อกี้เราคุยกันแต่ซื้อไปแล้วเนี่ยหลายคนติดลบเยอะพี่ประสานลองนึกดูนะ100ลบไป 60% เนี่ย
ใช่เหลือ 40 บาทเงี้ย
แล้วเราจะทำอะไรกันถ้าเราไม่มีความรู้เรื่อง switching ถือว่าดวงดีโดนขังต่อแล้วก็รอตลาดขึ้นเนาะบางคนมีความรู้เรื่อง switching อารมณ์พาไปติดลบเยอะไม่อยู่แล้วย้ายออกเอาจริงๆผมว่าการจะอยู่กับ Product ประหยัดภาษีหรือไม่ประหยัดภาษีใช้หลักการเดียวกันแต่ที่มักจะเจอเยอะๆจริงๆก็คือตอนที่มันครบแล้วแบบที่พี่ประสานบอกเลยทำยังไงดีหรือตอนมันยังไม่ครบแต่มีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วดันทำผิดไปแล้วทำยังไงดีผมว่าความรู้มันไม่ได้มีแค่ตอนเข้าเนาะตอนอยู่กับตอนออกเนี่ยสำคัญมาก
ตอนออกก็สำคัญพี่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่คนอื่นๆน่าจะได้ตระหนักถึงนี้นะก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการลดหย่อนภาษีมันเป็นเรื่องของการวางแผนการเงินในอนาคตด้วยเราคิดว่า
วางแผนการเงิน
mindset 2อย่างเนี่ยต้องมาคู่กัน
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าสมมติเราคิดแค่ลดหย่อนภาษีเราจะมองมันเป็นแค่ไปซื้อเพื่อลดหย่อนภาษีเป็นรอบๆไปแต่ถ้าเราคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของการลงทุนในอนาคตมันจะเริ่มเข้ามาคิดแล้วว่าไอ้กองที่เราซื้อเนี่ยมันเหมาะกับนิสัยเราหรือเปล่า
สอดคล้องกับเป้าหมายเราหรือเปล่า
สอดคล้องกับเป้าหมายเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ฮะเราจะรู้ว่าเอ้าตัวนี้มันดู
เสี่ยงไปไหม
เสี่ยงไปไหมหรือแม้กระทั่งว่าเอ๊ะไอตัวที่เราไปลงมันมีอนาคตหรือเปล่าเราไม่เคยไปใคร่ครวญเรื่องแบบนี้คนที่เริ่มซื้อแล้วปรับ mindset ใหม่ว่ามี2เรื่องที่ต้องทำความเข้าใจอันนี้ก็จะดีเหมือนกัน
ถ้าเอาแบบที่พี่ประสานบอกเนาะลงทุนปกติกับลงทุนประหยัดภาษีคิดเป็นเรื่องเดียวกันก่อนแปลว่าถ้าระยะยาวเราบอกว่าเราเก็บเงินไว้อีก10ปีอีก20ปีแล้วแต่เนาะคิดร่วมกันรับความเสี่ยงได้น้อยจะพอร์ตข้างนอกหรือพอร์ตข้างในสุดท้ายแล้วต้องตอบโจทย์ว่าฉันรับความเสี่ยงได้น้อยได้เป็นคนไม่มีเวลา ถ้าไม่มีเวลาเราก็ลงทุนแบบที่ไม่ต้องใช้เวลาไปคอย switching ก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะดูปีละครั้ง2ครั้งแต่ไม่มีเวลาแค่ซื้อก็รอซื้อแต่ปลายปีเนี่ยแปลว่าคุณไม่มีเวลามอนิเตอร์ก็ให้ซื้อกองแบบที่ไม่ต้องมอนิเตอร์เช่นกองที่มีคนมอนิเตอร์ให้เช่นกองผสมอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าบอกผมเป็นคนมีเวลาผมเป็นนักเทรดโอ้สบายเลยครับจากกองทุนข้างนอกกองทุนประหยัดภาษีก็คุณมอนิเตอร์คุณก็สวิชคุณก็ปรับสัดส่วนให้เหมือนกับการลงทุนปกติ
ใช่ อืม ครับ อืม อืม ผมมองว่าบางที message คนที่คุยเรื่องกองทุนลดหย่อนภาษีเขาจะได้เข้าใจ get แค่ message เดียวซึ่งจริงๆจะว่าไปแล้วคนที่ออกแบบแบบนี้เขาตั้งใจอยู่ทัก2 message นะถูกไหมอยากจะให้เราลดหย่อนด้วยแล้วเราอยากจะชวนเราเป็นคนออมเพื่อวางแผนการเงินด้วยระยะยาวด้วยแต่เราไอ้
ระยะยาวด้วย
message หลังเนี่ยบางทีมันจะ miss ไปมันไม่มามันไม่ออกมา
มันไม่มา ผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจมันแหละถามว่าทุกวันนี้คนอยากรู้อะไรดีกว่าเกี่ยวกับการประหยัดภาษีเพราะว่าคนพอรู้เงื่อนไขแต่คนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้ต้องซื้อตลาดนี้ทำไมวันนี้ต้องซื้อตลาดนี้และที่จะยังเข้าใจน้อยลงไปอีกเวลาตลาดมันเปลี่ยนแปลงอะเวลาเรารู้ช้ากับเรารู้เร็วอะเราตัดสินใจไม่เหมือนกันรู้ช้าแปลว่าคนอื่นมาบอกตลาดอันนี้แย่ไปแล้วเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะแต่มารู้เดือนนี้การจะ
อืมอืม อาโอเค
action เดือนนี้กับ action เดือนนี้ไม่เหมือนกันจะลงทุนอะไรตามตลาดนิดนึงแล้วก็เคลื่อนที่ให้ทันแล้วกันลงทุนประหยัดภาษีวันนี้
ไม่เหมือนกัน
RMF มัน switching ได้ผมเลยมองว่าใช้วิชานี้ในการตามตลาดบ้างแล้วก็เข้าออกให้ได้ทันก็จะพอช่วยได้
ครับ อืม แต่แล้วถ้าโดยอุปนิสัยเป็นคนไม่ตามตลาดไม่อะไรเงี้ยก็ไปเลือกซื้อตัวที่มันดูชัวร์ๆไม่ผันผวนมากอย่างนั้นหรือเปล่า
คือผันผวนไม่มากหรือมีคนดูแลให้ผมว่ามี2 choice ครับผันผวนไม่มากเช่นลงตราสารหนี้ไปเลยจบแปลว่ามันผันผวนไม่มากแต่ return ก็ไม่มากนะกับอีกอันนึงคือพอผันผวนได้บ้างมีโอกาสได้ผลตอบแทนบ้างแต่ไม่ต้องดูเองคือกองผสมทุกธนาคารมีหมดแล้วเป็นกลุ่มประหยัดภาษีเนี่ยกองผสมแปลว่าอะไร fund manager เขาจะหุ้นตราสารหนี้ผสมให้เราหุ้นอะไรดีเดี๋ยวเขาผสมมาให้ตราสารหนี้ช่วงนี้ควรซื้อสั้นซื้อยาวเดี๋ยวเขาใส่เข้ามาให้ในพอร์ตถ้าช่วงนี้ควรมีหุ้นเยอะเดี๋ยวเขาก็สัดส่วนหุ้นเยอะหน่อยตราสารหนี้น้อยหน่อยแบบนี้เราไม่ต้องมอนิเตอร์แต่ให้เข้าใจว่าเวลามันขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นเหมือนพวกกองหุ้นนะแต่เวลามันลงอ่ะมันก็จะไม่ลงมากเหมือนพวกกองหุ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีเวลาเลยครับลงทุนประหยัดภาษีใช้กองผสมช่วยผมว่าช่วยได้เพราะมันอยู่ยาวจริงๆ
อืม อา ครับ อืมอืมใช่คราวนี้มันต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยเนาะ
ผมอยากย้อนกลับไปนิดนึงครับลงทุนมาจนถึงตอนนี้ในเฉพาะผลิตภัณฑ์ประหยัดภาษีนะที่มันเจ็บตัวหรือขาดทุนเนี่ยครับมันยังทำให้ต่อให้เราจะต้องลงทุนต่อในอนาคตเราก็จะยังจะลงในกลุ่มที่มีโอกาสผันผวนและขาดทุนได้หรือเพียงเพราะว่าเราเชื่อว่ามันประหยัดภาษีมาแล้วหรือเราบอกเฮ้ยเราอาจจะไม่ลงกลุ่มแบบนั้นแล้วพี่ประสานมีวิธีคิดที่ต่างไปไหม
อืม อืม พี่มองว่าจริงๆไอ้ตัว LTF ที่เราลงมาสมัยก่อนต้องบอกว่าบางทีมันก็เป็นภาคบังคับตอนนั้นนะยังไงเราก็ต้องซื้อแต่ตอนเนี้ยพอมันเจ็บตัวมาแล้วเนี่ยพอมันเริ่มรู้สึกว่าลงแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเนี่ยในสื่อออนไลน์บางทีก็จะมาปลอบใจเราบ้างนะไม่ต้องเสียใจ <laughs> คุณอาจจะได้การลดหย่อนภาษีอย่างคุ้มค่าไปแล้วได้เงินทอนไปแล้วซึ่งเอาเข้าจริงเชื่อว่ามีไม่กี่คนหรอกที่มานั่งดีดเครื่องคิดเลขดูว่าจริงๆมันคุ้มจริงหรือเปล่าหรือต่อให้มันเท่าทุนมันก็ถือว่าขาดทุนเวลาอยู่ดีอะถูกไหมเรามานั่ง10
ได้เงินทอนไปคุ้มไปแล้ว ว่าคุ้มจริงหรือเปล่า อยู่ดี
ปีเราคิดว่ามันควรจะต้องงอกเงยปรากฏว่าเหมือนเราปลูกต้นไม้อะ10 ปีแล้วต้นไม้มันไม่โตอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นการขาดทุนนะถามว่าถึงตอนนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราอาจจะทำอะไรกับมันไม่ได้แต่เราต้องคิดว่าโอเคมันเป็นการลงทุนภาคบังคับไปแต่ว่ามันอยู่ที่ปัจจุบันมากกว่าว่าถึงตอนนี้เราจะออกมันหรือเปล่าจะขายมันหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ตัวคนแหละแต่โดยส่วนตัวพี่ยังรู้สึกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังทิ้งมันไว้ก่อนอาจจะมีความหวังว่า
ตลาดจะกลับมา
ตลาดจะกลับมาซึ่งไม่เป็นไรอาจจะรอให้มันสักระยะหนึ่งให้ทำใจได้ว่าเจ็บน้อยแบบยอมรับได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคำหลังเนี่ยดีสุดแล้วเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าทำใจได้สำหรับผมสำคัญมากไม่ว่าใครจะบอกยังไงถ้าเรารู้สึกโอเคว่าการขายขาดทุนวันนี้แล้วไปรอเอา
อืม
return ในอนาคตกับตลาดอื่นแล้วเราคุ้มเราไปแต่ถ้ายังทำใจไม่ได้เราอยู่กับมันไว้ก่อน
อืม ใช่เพราะฉะนั้นไอ้ทำใจให้ได้เราก็ไปดูแค่ไปดูเท่านั้นเองครับว่าเราทำใจให้ได้แค่ไหน
สมมติย้อนกลับไปเป็นวัยรุ่นอีกได้อีกสักครั้งหนึ่งพี่ภาษาบอกว่าตอนนั้นลงแต่ LTF อย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
ให้ย้อนเวลากลับไปครับจะยังตัดสินใจเหมือนเดิมไหมจริงๆเพราะ
ฮะ จะยัง
choice เราในวันนั้นเนี่ยมันมี
ครับ
LTF มี RMF ในยุคหนึ่งมีทั้ง SSF มาผสมอีกเนี่ยจะลงเหมือนเดิมหรือจะลงต่างไปจากเดิม
ถูก คิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วเป็นประสานในวันนั้นที่พอจะมีความรู้บ้างเหมือนในวันนี้ก็คิดว่าคงไม่ใช้วิธีการแบบนั้นคงไม่อยู่ที่ตัว LTF ซื้ออย่างเดียวอะพอมีความรู้มากขึ้นเราก็เริ่มรู้ว่าเอ้า RMF แม้ว่าตอนนั้นเราจะต้องถือยาวนานกว่าเป็นแบบ
หลายสิบปี
หลายสิบปีแต่อย่างน้อยเรายังขยับเขยื้อนกองข้างในมันได้สวิตช์มันได้นี่แล้วมันยังมีบางตัวให้เราเลือกนี่มันมีตัวที่หวือหวาหน่อยตัวที่ปลอดภัยหน่อยเราอาจจะแบ่งก็ได้อาจจะถัวก็ได้อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนแล้วเริ่มมีความรู้บ้างก็อาจจะใช้วิธีการจัดการใหม่
สวิชได้ อีกคำถามหนึ่งนะครับผมว่าถ้าหลายคนฟังเราวันนี้พี่ภาษาบอกแล้วเรื่อง tax ดูเหมือนยากไปหมดเลยดูเข้าใจยากดูทำยากบางคนดูรายการเราวันนี้ฟังเราวันนี้แล้วบอกว่าก็มันยังยากอยู่อยากจะแนะนำเขายังไงครับ
ครับ ครับ คือจริงๆต้องบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะเรื่องการลงทุนที่มันเคยดูไกลๆตัวแล้วเราคิดว่าความรู้ทางการเงินมันดูยากๆยุคสมัยนี้มันเหมือนเป็นความรู้ที่เราต้องรู้แล้วกลายเป็นว่ามันเหมือนทุกคนต้องมีไอ้ financial literacy ต้องรู้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนชีวิตของเราไปแล้ว
เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้
เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้มันไม่เหมือนสมัยก่อนยุคสมัยแบบนี้มันต้องคิดว่าถ้าเรามัวแต่ทำงานไปอย่างเดียวโดยที่เราไม่มีความรู้ด้านการวางแผนการลงทุนเลยเงินที่เราได้มาเนี่ยมันก็อาจจะไม่งอกเงยเพราะฉะนั้นถามว่าความรู้แบบนี้ต่อให้มันยากยังไงเราก็ต้องไปทำความเข้าใจเพียงแต่ว่าก่อนทำความเข้าใจเนี่ยอาจจะต้องไปตั้งหลักสักนิดนึงมันก็เหมือนเราเรียนหนังสือนะถ้าเราไปเจอครูที่สอนอะไรยากๆเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ไปเลยก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งเราหาครูที่ถูกจริตเราแล้วพยายามทำความเข้าใจในเชิง
ก็หาครูที่ถูกจริตเรา
concept มันก่อนรู้ให้พอคุยให้เข้าใจพอคุยให้รู้เรื่องยังสามารถกำหนดทิศทางของตัวเองได้คิดว่านี่สำคัญ
แปลว่าการรับรู้เรื่อง tax saving ไม่ต้องรู้ระดับ professional เนาะเอารู้ระดับ investor ธรรมดา
ใช่ใช่
คำว่า concept สำคัญมากเนาะเช่นซื้อต้องซื้อเท่าไหร่เอาแค่นี้ไม่ต้องคำนวณเป็นก็ได้แต่ต้องรู้ว่าซื้อเท่าไหร่พอให้ใครช่วยคำนวณให้ก็ได้แต่ต้องเป็นคำถามหนึ่งที่ต้องได้เนาะตอนเริ่มซื้อซื้อยังไงให้มันตรงกับความเสี่ยงอย่าซื้อแค่ประหยัดภาษีเพราะฉะนั้นตอนซื้อมี2เรื่องที่ควรทำความเข้าใจเนาะซื้ออะไรให้ตรงกับตัวเองและซื้อเท่าไหร่ถึงจะพอถัดไปตอนอยู่เมื่อกี้เราคุยกันเยอะเลยว่าบางทีต้องอยู่กันนานอะลงทุนและอยู่นานวิชาแค่ไหนที่ผมควรจะรู้ได้บ้าง1 switching ได้นะ
ครับ พอ ครับ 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 ใช่ ใช่ใช่ อืม ครับ
switching ไม่ใช่การขายนะรู้แค่นี้ก็พอส่วนจะสวิชไปไหนเนี่ยติดตามข่าวสารทุกบลจ.ทุกแบงค์เขาบอกเราทุกช่วงเวลาเลย
ครับ ฟังวีพูดเหมือนเราปลูกต้นไม้อะใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าเราอยากปลูกอะไรปลูกที่ไหนนะแต่พอมันปลูกแล้วเนี่ยมันกำลังเติบโตไม่ใช่เราปลูกทิ้งปลูกขว้างไงมันต้องเข้าไปดูหน่อย
ใส่ยาฆ่าแมลงไหมศัตรูพืช
ใส่ ต้องไปมีศัตรูพืชหรือเปล่าเราต้องตัดแต่งกิ่งหรือเปล่าเราต้องดูว่าตรงนี้มันโดนแสงเต็มที่ไหมมันก็จะเติบโตได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ด้วยครับ ซึ่งผมว่าสำคัญตรงที่อย่าไปคิดว่ามันยากจนถึงระดับที่เราเลย against เลิกคุยหรือลงมันไปแบบง่ายๆอันนี้ก็จะไม่เหมาะและไม่ควรเนาะซึ่งตอนจบถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวดอกผลหลังจากปลูกต้นไม้เช่นตอนจะขายตอนครบกำหนดก็รู้อยู่ประมาณนึงก็รู้แค่ว่าทำยังไงไม่ผิดเงื่อนไข55นะต่อเนื่องมาแล้วหรือยังหรือจำเป็นต้องใช้เงินจะต้องเสีย
ครับ อืม ครับ
penalty ประมาณไหนไม่รู้ก็ยังถามได้
ยังถามได้ใช่พอถึงช่วงท้ายๆแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องตัดสินใจอีกรอบหนึ่งถูกไหมว่าเราจะขายช่วงไหนถ้าเรามีความรู้เราก็จะรู้แล้วอ๋อเราต้องคอยดูหน่อยแล้วควรจะขายในช่วงที่ตลาดมันขึ้นอะไรหรือเปล่าเราก็คิดคำนวณนิดนึงว่าที่ผ่านมาได้ผลตอบแทนที่เราพึงพอใจคุ้มค่าไหมอะไรแบบนี้ครับ
อยู่ดี คุ้มไหม จริงๆผมเชื่อนะครับถ้าเราลงทุนประหยัดภาษีมานานพอความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราลงทุนไปมันจะไม่เป็นศูนย์เหมือนวันแรกมันจะสะสมมาเรื่อยๆลงมา5ปี10ปียังไงวันที่เราลงทุนมาแล้ว10ปี
ครับ
เรารู้มากกว่าวันแรกชัวร์เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมากผมใช้คำนี้เนาะแต่ตอนจบก็ยังอยากจะบอกทุกคนว่าการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยงอะทุกคนรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเสี่ยงมากกว่านั้นอีกถ้าคุณเลือกที่จะลงทุนแล้วก็
ครับ ไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลยเนาะ
<chuckles> ใช่ใช่
มันไม่ควรเป็นแบบนั้น
ครับผมคิดว่าอย่างนี้ครับวีผมบางทีการลงทุนภาษีเนี่ยมันเป็นวิชาหนึ่งที่เราต้องเรียนนะ
เป็น must have
ใช่เป็นสิ่งที่เรามันต้องรู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนชีวิตเราถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็ต้องไปเสียภาษีเยอะนะแต่อย่างเงี้ยมันลดหย่อนมาแล้วอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าเรื่องภาษีเนี่ยเราคุยกันว่ามันเป็น must have แปลว่ามันสำคัญมากแล้วมันจะเป็นต้องทำมันเป็นเรื่องเงินนะครับถ้าหลายคนทุกวันนี้เราก็ไปต่อรองสินค้าไปซื้อของ500 300เราก็ต่อรองเนี่ยแปลว่าเราให้ความสำคัญกับมันแต่ว่าการประหยัดภาษีครับการลดไปได้ 5,000 ได้ 10,000 ทอนจากสรรพากรให้มีความรู้เพิ่มอีกแค่นิดเดียวแล้วได้สิ่งนี้กลับมาผมว่าเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยก็จะช่วยทำให้เรามีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้นและในระยะยาวครับต้องบอกว่าการมีเงินเหลือในกระเป๋ามากขึ้นการเก็บออมเพื่อเป้าหมายในอนาคตที่มากขึ้นรวมกับเรื่องภาษีเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งช่วยทำให้เราเรียกว่าสุขภาพทางการเงินของทุกคนเนี่ยครับดีขึ้นได้จริงๆครับสุดท้ายแล้วครับถ้าเราคุยกันภาษีกันมาเบอร์นี้เลยนะพี่ไพศาลอยากจะฝากคนที่กำลังดูเราอยู่ครับให้มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงดีครับ
ครับ อืม ครับ ฝากไว้สำหรับคนที่รู้สึกว่ามันยากแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากใส่ใจอะไรมากกว่าอันนึงอยากจะให้ไปตั้งหลัก mindset มันก่อนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเรียนรู้ได้
ทำความเข้าใจ
มันเป็นตัวหนึ่งที่สร้างประโยชน์ให้เราทำให้เรามีโอกาสลดหย่อนบางอย่างที่เราต้องเสียไปด้วยเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่เกิดขึ้นในแต่ละปีแต่ว่ามันเป็นการวางแผนสำหรับอนาคตในระยะยาวด้วยพูดง่ายๆว่าเบลนเรื่องการซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผน
การเงินให้กับชีวิต
การเงินให้กับชีวิตของเราไปเลยก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยถ้าเริ่มต้นเปลี่ยนที่ mindset ก่อนเนี่ยหลายๆคนจะทำได้ครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประสานนะครับที่มาแชร์มุมมองดีๆแล้วก็ประสบการณ์เกี่ยวกับการประหยัดภาษีกันใน
ครับขอบคุณครับ ครับ
Save Tax with KBank ต้องบอกว่าเราจะมีเรื่องราวประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการประหยัดภาษีอะไรอีกกันในตอนต่อไปอย่าลืมติดตามกันนะครับ